การไทม์ไลน์ใหม่ของตัวละครในเซิร์ฟไทยที่จะเข้าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเป็นตัวอะไรมาลองวิเคราะห์กันดูครับ เอาเลยครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์
น้องๆหลายคนถามนะครับผมว่าพี่เติมแพ็คไหนดีถึงจะคุ้มและเติมจากไหนถึงจะประหยัดที่สุดนะครับในวันนี้นะครับพี่มีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือร้านเติมเกม Over Top Up นะครับผมร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย ทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอย่างหนึ่งครับทางร้านจะมีโปรโมชั่นดีๆมาเสมอนะครับใครที่สนใจอยากเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม
ใน part นี้นะครับผมผมก็จะมาพาทุกคนนะครับไปวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของตัวละครที่จะเข้าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับว่า เป็นไปได้แค่ไหนนะครับที่ตัวละครอะไรจะเข้ามานะครับผม ซึ่งในที่นี้นะครับผมก็ได้ทำการรวบรวมของข้อมูลของของ global ภาพหลุดต่างๆและก็จุดสังเกตต่างๆที่ผมได้พบเจอภายในเกมตั้งแต่มีการอัปเดตแต่ละครั้งที่ผ่านเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็จะมาลองเป็นวิเคราะห์ไปด้วยกันเสริมจากความคิดเห็นของผมเข้าไปด้วยนะครับส่วนใครที่มีความคิดเห็นอะไรนอกเหนือจากนั้นหรือว่าจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ขออย่างหนึ่งนะครับได้โปรดคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับถ้าใครใช้คำไม่เหมาะสมผมขออนุญาตแบนทันทีเลยนะครับผมเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์จากจุดสังเกตจุดแรกของเราเลยดีกว่านะครับผมนั่นคือก่อนจะมีการอัปเดตตัวละคร ยู อาร์ เข้ามานะครับทุกครั้งนะครับทีมงานจะทำการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรือว่าประกาศปิดตอนตีสองถึงตีห้าแล้วก็ทำการชดเชยหยกให้เราทั้งหมดสามร้อยหยกอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถคาดเดาได้ว่าเออไอเนี้ยมันจะมีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะตัวละครจะเข้าในวันต่อไปอ่าก็คือแบบปิดหนึ่งวันพร้อมที่จะเอาอัพเข้าในวันต่อไปตอนหกโมงเช้าก็ที่อดหลับอดนอนรอกันนั่นแหละครับและอย่างที่สองครับโดยปกติแล้วครับทีมงานจะไม่เอาตัวละครนอกเหนือจากตารางตารางอะไรก็คือตารางในหน้าต่างของตัวละครตรงนี้นะครับผมจะไม่เอานอกเหนือจากตารางตรงนี้เท่านั้นนะครับก็คือตัดไปเลยครับโอกาสที่จะเป็นพวกเนลนอยโทราหรือว่าตัวละครต่างๆครับมุเกนสึอะไรก็ตามครับตัดไปได้เลยเป็นไปได้ยากครับที่จะเอาตัวละครเหล่านั้นเข้ามาเพราะว่าอุนคิโอรานะครับก็มาพร้อมๆกับกลุ่มไวเซิร์ชนะเนี่ยก็เข้าในหน้าต่างนี้พร้อมๆกับกลุ่มไวเซิร์ชถ้าใครสังเกตดีๆนะฮะก็จะอยู่ในนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับไม่ได้เอาแบบว่ามันไม่มีอุนนะแต่เอาอุนเข้ามาเป็นไปยากครับผมก็เนี่ยโอกาสที่จะเอาตัวละครเข้ามาก็จะเป็นโอกาสในตู้ของพวกนี้นะครับอิคาคุก็เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ในตู้นี้อ่าริซา season pass season สองก็จะเป็นพ่อของอูไออูริวใช่ไหมครับก็จะเป็นริวเคนเห็นไหมก็ยังอยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้โอกาสที่จะมาเป็นสองตัวนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะที่จะเอาเข้ามานะครับแต่มีอย่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาก็คือว่าพอมีอุนคิโอราเข้ามาก็จะมีตารางนี้ปรากฏขึ้นมา เป็นตารางของอ่าชุนซุย ปู่ยามาโมโตะ อุนคิวรา ตู้อาวุธ แล้วก็โทชิโร่ใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้ว่าอ่ะสรุปไทม์ไลน์เปลี่ยนตามตู้หรือว่าตามตารางนี้จริงหรือเปล่า อ่าก็กลายเป็นข้อสงสัยขึ้นมาทำให้โอกาสที่จะเป็นตู้อาวุธนะครับ มันก็เริ่มมีสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น ข้อสังเกตที่สองครับผม นั่นคือตู้แลกเปลี่ยน โดยปกติแล้วนะครับ ตู้แลกเปลี่ยนควรเป็นริสะอย่างที่ทุกคนวางแผนกันไว้ใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าตู้ริสะเนี่ยจะต่อจากตู้ของโทชิโร่นะเดี๋ยวเราขึ้นตารางให้ดูพร้อมกันนี่นะครับผม อันนี้จะเป็นตู้โทชิโร่แล้วก็จะเป็นตู้ริสะต่อกันเลยนะครับแต่รอบนี้มันเป็นตู้ของอีคาคุ ซึ่งตู้อีคาคุอ่ะมันต่อจากไวอิจิโกะ อาจจะเป็นที่ความเข้าใจผิดหรือเปล่าที่ทีมงานแบบว่าสับสน หรือมองว่ามันก็ขาวเหมือนกันก็คิดว่าเป็นตัวเดียวกัน อันนี้คือข้อสงสัยของผมนะ อ่ะแล้วก็คิดว่าเป็นตัวเดียวกันก็เลยเอาตัวเนี้ยเข้ามาก่อน ทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น โดยปกติแล้วนะครับ ตอนที่ทีมงานทำการอัปเดตตัวละคร ยู อาร์ เข้ามาแต่ละครั้ง ไม่เคยบอกค่า status หรือค่าความสามารถของตัวละครนั้นๆทางแฟนเพจเลย ถ้าทุกคนไปเลื่อนหาดูครับ จะไม่มีความสามารถของชุนซุย หรือว่าปู่ยามาโมโตะ แต่จะมีภาพของอุนคิราตัวนี้แทน อันนี้ก็เลยทำให้เป็นข้อสังเกตหรือว่ามีมีความผิดพลาดในจุดนั้นขึ้นมา ก็เลยทำให้อิจิโกะขาวถูกสลับกับโทชิโร่อ่ะก็เป็นไปได้นะครับผม แต่ถ้าอิงจากตรงไทม์ไลน์ตรงนี้ มันก็เลยทำให้เสริมตรงที่แบบว่าโอกาสที่จะเป็นตู้อาวุธเพิ่มขึ้นไปอีก ก็เพราะว่าตู้นี้จบนะครับ ตู้ที่จะเข้าต่อไปก็คือจะเป็นตู้อาวุธชุนซุยและปู่ยามาโมโตะนะครับ มันก็เลยทำให้ตรงนี้เสริมขึ้นไปอีกอ่ะโอกาสที่จะเป็นตู้อาวุธก็เพิ่มมากขึ้น จุดสังเกตต่อมาครับผมตัวละครโทชิโร่ของเรานะครับ ไปปรากฏในตู้วิจัยนี่นะฮะ กลับไปปรากฏในตู้วิจัยแทนนะฮะ ก็เลยแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้กันมากเลยนะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เลยแบบว่าเฮ้ยมาโผล่อย่างนี้ได้ไง แล้วถ้าตัวต่อไปเข้ามาคุณจะเอามาโผล่อย่างนี้หรือเปล่า ก็ในมุมมองของผมนะ ก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าได้ทำการสลับตำแหน่งของตัวละคร ยู อาร์ กับตู้ Limited แทน ก็เลยทำให้ไม่ได้สับไม่ได้สลับตำแหน่งในโซนของหน้าต่าง หรือว่าในตู้นี้ไปด้วย อันนี้คือข้อสังเกตนะ หรือว่าแบบมันมีความผิดพลาดจริงๆ หรือว่าทีมงานต้องการสลับสับเปลี่ยนหรือสับขาหลอกเรา เพื่อที่จะให้เราแบบไม่สามารถคาดการณ์ตัวต่อไปได้ การเตรียมพร้อมก็คือคุณต้องเตรียมพร้อมในทุกๆสิบสี่ วันที่ตัวละครหรือว่าตู้อะไรก็ตามที่จะเข้ามา ถ้าหยกของคุณมีไม่เพียงพอ ก็อำนาจเงินนั่นแหละ ก็เติมเงินเพิ่มมาแหละเพื่อไปสุ่มนะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะมีความผิดพลาดในตรงนี้ หรือว่าจงใจที่จะทำให้คนสงสัยว่า เอ้ย สรุปตัวต่อไปเป็นโทชิโร่จริงหรือเปล่า อ่า ก็เลยทำให้โอกาสตัวละครก็เริ่มมีขึ้นมาแล้วนิดหนึ่ง อันนี้คือจุดสังเกตที่ผมสังเกตมานะ ต่อมาส่วนของความเป็นไปได้ หลังจากข้อมูลที่เราเอามาขึ้นให้ทุกคนดูแต่ละข้อมูลแต่ละข้อมูลนะครับ ทำให้มุมมองความเป็นไปได้ที่จะเป็นตู้อาวุธเนี่ยมีสูงมากหรือว่าสูงกว่าตัวละครนะฮะ แต่ถามว่าโอกาสน้อยใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ตามข้อมูลจริงอะตู้อาวุธ จะสูงที่สุดก็คือผมให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะตู้อาวุธอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวละครโทชิโร่และไวอิจิโกะนะครับผมมองว่าอิจิโกะเนี่ยมีโอกาสอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมันมีโอกาสอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเอาเข้ามาส่วนโทชิโร่เนี่ยน่าจะยังไม่เอาเข้ามานะครับโอกาสจะลดลงต่ำไปแต่ก็ตีไปครึ่งๆเพราะว่าปกติแล้วทางทีมงานก็คงไม่เอาตัวละครแก้ทางมาก่อนตัวละครแพ้ทางแน่นอนเพราะว่ามันจะไม่ make sense เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแพ้ทางตัวขาวแต่เอาตัวแพ้ทางมาก่อนอย่างเงี้ย ก็แปลกๆนะแต่ถ้ามองในมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าคนที่เติมสุ่มอ่ะเขามีตัวละครนี้อยู่แล้วโอกาสที่จะเป็นอิจิโกะขาวก็มีมากขึ้นนะครับผมอ่าก็มีโอกาสที่จะเป็นอิจิโกะขาวหรือไม่อาจจะชดเชยโดยการแบบว่าเอาโทชิโร่เข้ามาเสริมแทนนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยตามที่ผมบอกไปก็คือตู้อ่ะเจ็ดสิบแล้วก็อิจิโกะขาวแล้วก็โทชิโร่อย่างละประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็รวมๆเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับที่เรียบเรียงมานะครับส่วนถ้า มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับให้ทุกคนสังเกตในหน้าต่างตรงนี้อีกครั้งนะอย่าลืมนะก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าก่อนที่จะมีการอัปเดตอย่าลืมมาสังเกตในหน้าต่างตรงนี้ถ้าอยู่ๆมีตัวละครเนลไนโทรา อุน วี สอง หรือว่าตัวละครที่มาปรากฏในหน้าต่างของตู้นี้หรือว่าหน้าต่างตรงนี้ ก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวละครเหล่านั้นก็ได้นะครับที่จะเอาเข้ามานะครับผมซึ่งแนวโน้มที่ผมวิเคราะห์นะครับก็ยังเป็นไปทางที่เป็นตู้ตัวละครซะมากกว่านะครับผม ส่วนไวจิโกะกับโทชิโร่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเข้ามานะครับผมส่วนทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมทางล่างคลิปนี้ได้นะครับผมส่วนในที่นี้ถ้าผมพูดผิดตรงไหนไปก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยนะครับสามารถเสริมเพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์อย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้พลาดคลิปใหม่ผมด้วยละกันแล้วไปเจอกันใน part ต่อไปนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ